มาติดตามประเด็นนะครับเรือขนน้ำมันเถื่อนหายไปสามลำครับเมื่อวานนี้เนี่ยมีการนำเสนอประเด็นภาพกล้องวงจรปิดใกล้ๆท่าเทียบเรือของตำรวจน้ำสัตหีบนะครับที่พบว่าก่อนที่เรือจะหายไป หนึ่งถึงสอง วันเนี่ยมันมีรถกระบะสีดำขับเข้าขับออกขับเข้าขับออกหลายครั้งแล้วก็พบว่าด้านหลังของรถกระบะเนี่ยมันมีการบรรทุกสิ่งของบางอย่าง
อา
มันก็เลยตั้งข้อสังเกตเอาไว้ว่าเอ๊ะมันขนของเพื่อเตรียมเสบียงให้กับคนที่เขาเตรียมจะหนีหรือเปล่า
อืม ครับ
แต่วันนี้เรามาตั้งสมมติฐานอีกหนึ่งข้อกลับกันฮะ ไม่ได้เอาของไปให้ แต่ไปขนอะไรออกมาจากเรือป่ะ นี่คือเราตั้งข้อสมมติฐานนะไม่ใช่ข้อเท็จจริง
อืม อา
เลยอยากจะชวนคุณผู้ชมเนี่ยมาคิดไปพร้อมๆกัน ไปไล่เช็คกล้องวงจรปิดกันอีกสักทีนะครับอันนี้เป็นภาพกล้องวงจรปิดจะเห็นว่ารถกระบะสีดำคันนี้ครับมีการบรรทุกมันเหมือนคล้ายๆกับเป็นเป็นกล่องขนาดใหญ่แล้วก็มีผ้าคลุมเอาไว้นะครับปิดมิดชิดเลยขับเข้ามาที่สะพานท่าเทียบเรือซึ่งก็มีข้อสงสัยว่า บรรทุกอะไรเข้าไป นะแต่ที่เราบอกว่าเราจับพิรุธเนี่ยคือช่วงที่ขับเข้า จะเห็นว่ารถเนี่ย ขับขับเร็วหน่อยค่อนข้างคล่องตัว
อา
เหมือนไม่ได้บรรทุกอะไรหนักมาก แต่ช่วงขับออกฮะ อันนี้อันนี้อันนี้น่าจะเป็นช่วงขับเข้า ช่วงขับเข้านะฮะก็เข้าไป ก็ไปเรื่อยๆไม่มีปัญหา แต่ตอนขับออกเนี่ย เราตั้งข้อสังเกตเอาไว้ว่าเอ๊ะ ช่วงท้ายบรรทุกเนี่ย เหมือนมันยุบลงอ่ะ มันยุบลงหรือเปล่าเหมือนบรรทุกของที่มันหนักกว่าขาเข้าหรือไม่ ดังนั้นไอ้ที่เราตั้งข้อสังเกตว่า ไม่ใช่ขนเข้าไปหรอกของน่ะแต่ไปเอาของอะไรสักอย่างจากเรือออกมาหรือไม่ คือพูดง่ายๆไปขนแอบขนน้ำมันเถื่อนของกลางบางส่วนออกมาหรือเปล่า
อืม
อันนี้ตั้งข้อสังเกตกันเฉยๆนะครับ อันนี้เดี๋ยวก็คงจะต้องให้เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบกันต่อ ทีนี้ครับทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไปพูดคุยกับชาวบ้านแถวแถวท่าเทียบเรือตรงนี้ให้ข้อมูลว่าท่าเทียบเรือตำรวจน้ำสัตหีบมันมีทางเข้าออกแค่ทางนี้ทางเดียวแหละครับกลางสะพานจะมีประตูล็อกไว้ไม่ให้เข้าไป เจ้าหน้าที่ถ้าเกิดเข้าไปเนี่ยก็จะไล่ออกมาทันทีส่วนใหญ่จะเห็นรถที่วิ่งเข้าออกประจำเป็นรถของชาวบ้านที่มาตกปลาบริเวณนั้นและก็มักจะเป็นมอเตอร์ไซค์ส่วนรถยนต์ไม่เคยเห็นเข้าไปแล้วก็ไม่เคยเห็นรถของเจ้าหน้าที่เข้าไปภายในบริเวณนั้นมาก่อนเลยด้วยซ้ำครับ
คุณแม่คะแล้วปกติแล้วอีสะพานอีไอสะพานท่าเรือตรงเนี้ยค่ะมันเข้าออกได้ทางเดียวแล้วมันมีคนเข้าออกบ่อยไหมคะ
มีจ้ะมีคนมาตกปลาช่วงเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะหน่อยเขาก็จะมาตกปลาเนาะนั่งมอไซค์มากันขับมอไซค์มากันแต่ส่วนมากรถใหญ่จะไม่มี เพราะว่าจะมีเจ้าหน้าที่คอยกั้นอยู่ตรงนั้นจะมีประตูปิดอยู่เห็นไหมเขาจะไม่ให้เข้าอยู่แล้วก็จะให้เข้าแค่ตรงนั้นน่ะ
แค่ตรงก่อน
นอกจาก อ่าอ่าที่จะมีประตูปิดไว้ก็ให้หาตกปลาอยู่แถวนั้นมีอยู่มีมาหาปลาช่วงเสาร์อาทิตย์อยู่
แต่ส่วนใหญ่จะเป็นชาวบ้านใช่ไหมคะแม่
ชาวบ้านชาวบ้านจ้ะใช่
แล้วรถเจ้าหน้าที่เขาออกบ่อยไหมคะ เคยเห็นรถเจ้า
ก็เขาไม่อะไม่ค่อยได้เห็นนะเพราะว่าก็จะมีตำรวจเวรอยู่อะ
ส่วนลูกเรือนะฮะชาวบ้านบอกว่าจะมีอยู่คนหนึ่ง ชอบมาดื่มเครื่องดื่มมึนเมาบนฝั่ง จะเมาเวลานะช่วงนะเย็นๆและชอบพูดคนเดียว ตนเคยคุยด้วยไม่กี่ครั้งและดูท่าทางเหมือนพูดภาษากลางไม่ชัดครับสำเนียงออกไปทางใต้ มักจะออกไปซื้อของเป็นประจำและชอบมาคุยโม้โอ้อวดว่าอยู่ที่นี่มานานนี่สนิทกับตำรวจแล้วนะเนี่ย บอกว่าทำหน้าที่เฝ้าเรือให้
อืม
ได้รับค่าจ้าง สองหมื่น บาทต่อเดือนแต่เขาไม่เคยเล่าให้ฟังว่านายจ้างของเขาเป็นใครฮะ
ปกติเวลาเขามาซื้อของเนี่ยคุณแม่เขาเดินมาหรือว่าเขาขับรถมาหรือยังไง
เดินเดินส่วนมากจะเดินก็เดินเปลี่ยนอยู่ฝั่งนู้นนั่นแหละเขาอยู่ฝั่งนู้นอ่า
เดินจ่ายท่านั่นน่ะนะ
เขาจะเดินมาแล้วเขาจะนอนอยู่แถวหน้าตรงหลังศาลเจ้าแม่เห็นไหม อ่าน่ะเขาจะนอนอยู่แถวนั้นแหละนอนนั่งกินเหล้ากันอยู่แถวนั้นแหละ
อืมทุกวันไหมคะ
ถามว่าทุกวันไหมป้าก็ไม่รู้ป้าไม่ได้ไปขายตรงนั้นทุกวันไง เออจะขายเฉพาะเสาร์อาทิตย์
แต่ส่วนใหญ่ก็จะเห็นเขานอนอยู่ตรงนั้น
เห็นเออเขาเดินอยู่แถวนั้นแหละ เขาจะเดินคุยก็เดินขึ้นไปคุยกับตำรวจ
เขาไม่เคยบอกหรอกว่านายเขาเป็นใครหรือมาจากไหนอะไรยัง
ไม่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 เขาได้แต่บอกว่านายจ้างเขาเดือนสองหมื่นเฝ้าเรือแค่นั้นแหละ
ได้เดือนสองหมื่นเลยเหรอโอ้
อืมก็ยังว่าโอ้ นั่นนั้นเลยเหรอดีเนาะก็ยังว่าเดือนต้องสองหมื่น
เออนี่ฮะทีมข่าวยังได้คลิปวิดีโอฮะ อันนี้น่าสนใจมากนะ แม่ค้าแถวนั้นเนี่ยคุยกับลูกเรือคนหนึ่งที่อยู่บนเรือบรรทุกน้ำมันเถื่อนซึ่งขึ้นมาจากเรือมาหาของกิน ท่าทางคล้ายคนเมา แล้วก็พูดภาษาไทยไม่ชัด แต่เหมือนจะคุยคุ้นเคยกับแม่ค้าที่เขาคุยด้วยอยู่พอสมควร แล้วมันมีช่วงหนึ่งฮะเขาได้พูดถึงอีกคนหนึ่ง คนคนเนี้ย
ยึดเรือ
เขาเอ่ยอ้างว่าเป็นเส เสไม่ให้กลับ
รอทีนี้รอ
ไปฟังคลิปนี้ไปดูคลิปนี้กันนะ
แผ่นดินในสตี
ไหนบอกสิ้นเดือนตะกลับลงไง
เสไหมครับ
สีไม่ให้กลับ
เสไหมครับ
สีคือใคร
เขาแก่ใหญ่เลย
เขาแกยังไม่ให้กลับ ให้อยู่ให้คดีจบ คดีจบเมื่อไหร่
ยังไม่รู้เลยนี่วันที่ยี่สิบแปดเป็นรายงานตัวอีกครั้งหนึ่ง
ยี่สิบเอ็ดรายงานตัว
อีกครั้งหนึ่ง แล้วมันจะได้ขึ้นศาลขึ้นศาลเสร็จ เขายึดเรือเขาดูดน้ำมัน
ยึดเรือ
เรือเขายึด
อ๋อเหรอ
รอทีนี้รอมาอีกทีก็คือว่าถ้ามาเหยียบแผ่นดินในสตี
อ่า
มาเอาเรือ
อ๋อก็คือเหมาเรือคืนคือเขาคืนเรือ สร้อยมาจากไหน
เขาต้องเขาต้องเอาเรือออกมาประมูล
ไหนบอกสิ้นเดือนตะกลับ
เออ เนี่ยฮะ แม่ค้าถามลูกเรือว่าอ้าวไหนบอกสิ้นเดือนจะกลับแล้วไงเขาบอกเสไม่ให้กลับ
เออ
ให้อยู่จนคดีจบส่วนคดีจะจบเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ เนื่องจากต้องรายงานตัวอีกครั้งยี่สิบเอ็ดมิถุนายน ยี่สิบเอ็ดมิถุนายนคือศุกร์หน้านะฮะ
เออ
เมื่อขึ้นศาลเสร็จ เรือบรรทุกน้ำมันจะถูกยึดเพื่อดูดน้ำมันออกและจะมีการนำเรือออกประมูล น่าสนใจฮะ ลูกเรือในคลิป ยังตัดพ้อ
ยึดเรือ
นะ ที่ถูกกลุ่มคนเนี่ยโกงเงินไป สองพัน แต่เสสั่งว่าเรื่องดังกล่าวเรื่องเล็กอย่าไปใส่ใจ ยังมีเรื่องที่ใหญ่รออยู่จึงไม่ทำอะไรและเชื่อที่เสสั่ง คลิปนี้เนี่ยมีการถ่ายเอาไว้นะครับช่วงก่อนที่เรือน้ำมันของกลางสามลำจะหายไป คือมันน่าสนใจตรงนี้ว่าไอ้เสเนี่ยหมายถึงใคร
ใครคือเส
ปกติอะ ถ้าเรา เราคุยกันเสเนี่ยมันจะหมายถึงเสนาธิการน่ะ
เออ
ก็จะหมายถึงคนมีสีอะแต่อันนี้ไม่รู้ว่าบริบทเขาหมายถึงตรงนี้หรือเปล่า ทีมข่าวไปคุยกับหนึ่งในลูกเรือน้ำมันเถื่อนครับชื่อว่านายที ซึ่งนายทีคนนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นลูกเรือของสองลำที่ไม่ได้หายเพราะมันไม่มีน้ำมันอยู่ในเรือ เขาบอกว่าตอนนี้เรือสองลำที่จอดอยู่มีลูกเรือเหลือแค่ห้าคนเท่านั้น ส่วนที่เหลือไปกับเรือทั้งสามลำทั้งหมด ซึ่งทั้งห้าคนตำรวจเรียกไปสอบปากคำเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นายทีบอกว่าคืนวันที่เรือหายไปตัวเองน่ะนอนอยู่ก็ไม่ได้รู้สึกถึงความผิดปกติอะไร ส่วนที่ลูกเรือทั้งสามลำเขาตุนเสบียง คุณทีเขามองว่าก็เป็นเรื่องปกติเพราะเรือของกลางทั้งสามลำที่หายไปมีลูกเรืออยู่ค่อนข้างเยอะจำเป็นจะต้องตุนของเยอะมาทำอาหารกันภายในเรือครับ
เห็นความผิดปกติมีการขนถ่ายของขึ้นเรือไหม
<laughs> ผมอันนี้ผมไม่ทราบผมไม่เห็นฮะ
มีการซื้อเสบียงเยอะกว่าผิดผิดปกติไหม
ก็เป็นนะครับเสบียงคือเสบียงเสบียงคือเป็นปกติ
ซื้อปกติเหรอวันนั้น
ซื้อคือปกติของเขานะครับของเขาอยู่ ลำ <coughs> ที่เลิกไปก็เขาอยู่กัน ก็ปกติคือห้าหกคนปกติ เขาต้องต้องซื้อเยอะ ก็ซื้อเป็นธรรมดาของเขาถ้าถามถามผมว่าผมผิดปกติไหมผมผมไม่ทราบเพราะว่าเขาเขาเพราะเขาอยู่หลายคนเขาต้องซื้อเยอะเป็นเขาต้อง ผมที่เท่าที่เห็นคือเขาซื้ออย่างนี้ทุกวันอยู่แล้ว
ปกติที่ต้องเตรียมเสบียงเยอะเพราะคนมันเยอะไงนะฮะคุณทียังให้สื่อมวลชนขึ้นไปถ่ายภาพภายในเรือกำไลเงินหนึ่งครับซึ่งในเรือของกลางนะครับแต่ว่านะอีกเรือหนึ่งเนี่ยก็คือเรือโชคบุญชูเป็นเพียงเรือเปล่าไม่มีน้ำมันเถื่อน เมื่อเข้าไปพบว่าเจ้าหน้าที่ยึดอุปกรณ์การเดินเรือไปหมดแล้วรวมถึงอุปกรณ์ในการสื่อสารด้วยเหมือนกันส่วนภายในเรือไม่พบลูกเรือคนอื่นนอกจากนายที นายทีบอกว่าเริ่มมาทำงานบนเรือเพราะมีคนแนะนำและรายได้ดีจึงตกลงมาทำโดยที่ไม่รู้ว่าน้ำมันที่บรรทุกในเรือเนี่ยมันเป็นน้ำมันเถื่อนพร้อมยืนยันคำเดิมว่าไม่รู้ว่าคนจ้างเนี่ยเป็นใคร แล้ววันที่เรือหายตนก็ไม่รู้ว่ามีการวางแผนอะไรไว้ก่อนหรือเปล่า
อืม
และยังบอกว่าถ้าเกิดรู้ว่ามีการวางแผนหนีกันไว้จริงตนก็อยากจะหนีไปด้วยนะแต่นี่
อ๋อไม่มีใครบอกทีเหรอ
แต่นี่ไม่รู้ไงก็เลยไม่ได้ไป
อืม อ๋อ
บอกว่าติดอยู่ที่นี่มานานแล้วอยากกลับไปหาครอบครัวครับ
ผมก็ไม่ทราบผมก็ไม่รู้เนาะเขาก็อาจจะไม่อาจจะไม่รู้เรื่องเรื่องผมก็ไม่ทราบ
ตอนนี้พี่ยังติดต่อเจ้านายพี่ได้ไหมครับ
เจ้านายผมเหรอเจ้านายผมคือใครผมยังไม่รู้จัก
ไม่รู้ว่า
เมื่อวาน
ไม่รู้ด้วยเหรอว่าเจ้านายคือใคร
เมื่อวานพี่ไปให้ปากคำตำรวจป่ะ ได้ได้ไปให้ปากคำตำรวจไหม
ครับ
เออเขาถามประมาณไหนอะไรยังไง
ก็เนี่ยประมาณประมาณพี่นี่แหละ
พี่รู้จักเสี่ยโจ้ไหม
พี่ตอบเขาไปว่า
เนี่ยก็ประมาณนี้ก็ก็ก็ผมไม่รู้อ่ะ
รู้จักเสี่ยหนุ่มไหมครับ
ได้ยินแต่ชื่อแต่เห็นหน้าหน้าตายังไม่รู้ยังยังไม่รู้จักอะพี่
อ๋อแล้วเราทำงานที่นี่มานานหรือยังทำงานแบบอยู่เนี่ย
หนึ่งเดือน
อ๋อเพิ่งทำงานหนึ่งเดือน
ครับผม
เฉยใช่ไหมครับ
ได้ค่าจ้างหรือยังเนี่ย
ครับก็ได้รับค่าจ้างอยู่
เขาจ้างที่เท่าไหร่
ค่าแรงขั้นต่ำครับ
นี่ขณะที่วันนี้ฮะทางตำรวจน้ำพาสื่อมวลชนออกไป นะครับสำรวจเส้นทางที่คาดว่าเรือที่หนีไปเนี่ยที่หายไปจะใช้หลบหนีโดยใช้เรือตรวจการตรนหกสามสามออกจากท่าเทียบเรือตำรวจน้ำสัตหีบวนไปทางเกาะแสมสารเกาะล้าน โดยร้อยตำรวจเอกจาตุรงค์กันเท่าเรียน รองสารวัตรสถานีตำรวจน้ำสามกองกำกับการห้ากองบังคับการตำรวจน้ำ บอกว่าลูกเรือทุกคนในเรือของกลางสามลำที่หายไปไม่มีอุปกรณ์ในการนำทางคาดว่าน่าจะใช้เส้นทางเลาะตะเข็บชายฝั่งไปเรื่อยๆจนถึงประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งวันนี้พบว่าคลื่นลมในทะเลแรงมากจนทำให้ออกไปสำรวจได้เพียงแค่ครึ่งเดียวจึงตั้งข้อสังเกตว่าการที่ลูกเรือกล้าจะออกเรือออกไปโดยไม่กลัวอันตรายเพราะคิดว่าเนื่องด้วยศักยภาพของเรือของตำรวจน้ำมีความเร็วกว่าการอาศัยไปในช่วงที่คลื่นลมแรงจะทำให้เจ้าหน้าที่ตามเรือได้ยากเช่นกันและเชื่อว่าตอนนี้เรือน่าจะผ่านน่านน้ำไทยไปเรียบร้อยแล้วครับ
อย่างวันนี้พี่พี่พวกพี่พาทีมข่าวมาคลื่นมันก็แรงมากแล้วเรือมันก็สัญจรลำบากขนาดนี้ทำไมวันนั้นเขาถึงตัดกล้าถึงจะกล้าตัดสินใจออกไปกลางคืนมันน่าจะแรงกว่านี้ค่ะ
ครับกลางคืนวันนั้นแรงมากครับ
ทำไมเขาถึงกล้าที่จะตัดสินใจนำเรือออกไปคะพี่พี่มองว่าอย่างไร
ผมมองว่า มันน่าจะคิดว่า ตามได้ค่อนข้างยากครับ
อ๋อ เรือเขากับเรือเจ้าหน้าที่ค่ะความเร็วมันเท่ากัน
เรือเจ้าหน้าที่เร็วกว่าแต่ว่าเขาใช้สบโอกาสตอนที่ว่าคลื่นลมแรงแล้วก็ใช้เวลากลางคืนครับซึ่งเวลาเรามองมองออกไปเนี่ยครับ เวลากลางคืนเราจะเห็นแค่ไฟเรือซึ่งมันมันจะสันนิษฐานได้ยากมากว่าเรือลำนั้นเป็นเรืออะไร
เนี่ยก็พยายามแกะกันไปแต่ตอนนี้ผ่านมาสองวันสามวันแล้วก็ยังไร้ร่องรอยอยู่
อ่ะก็เชื่อว่าอาศัยช่วงคลื่นลมแรงด้วย
ครับ
นะฮะหลบหนีไปนะฮะเพราะฉะนั้นต้องไปฟังท่านรองเต่ากันบ้างคุณผู้ชมครับในฐานะรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยตั้งแต่มีนาคมเนี่ยก็เป็นทีมงานกองปราบด้วยนะฮะซึ่งอยู่ภายใต้ของสอบสวนกลางเนี่ยนะครับปรากฏว่าท่านรองเต่าวันนี้นะครับ ยืนยันนะฮะฟันไม่เลี้ยงฮะบอกที่ลงมาตรวจสอบเนี่ย ลงมาเอาเรื่องนะไม่ได้ลงมาเคลียร์นะครับรวมถึงพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วนะครับท่านรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางได้มีการชี้แจงภาพกล้องวงจรปิดด้วย นี่ฮะคันนี้อีกรอบหนึ่งนะฮะที่มีรถกระบะคันนี้เข้าไปในพื้นที่สะพานท่าเทียบเรือบอกว่าภาพนี้เนี่ยเป็นเมื่อวันที่สิบมิถุนายนเวลาห้าโมงเย็นนะครับ แล้วจากการตรวจสอบเนี่ยท่านบอกว่าจริงๆแล้ว พบว่ารถคันนี้จริงๆแล้วเป็นรถของตำรวจฮะเป็นรถเจ้าหน้าที่เองนะครับในสังกัดสถานีตำรวจน้ำสามกองกำกับการห้าโดยท่านอธิบายนะครับบอกว่ารถกระบะคันนี้เนี่ยขับผ่านจุดกั้นเข้ามายังจุดจอดเรือด้านใน ซึ่งไอ้ที่บรรทุกเนี่ยถังท้ายรถเนี่ยที่หลายคนสงสัยว่ามันเนี่ยเนี่ยมาจอดตรงเนี้ย
อืม
มันบรรทุกอะไรมันมีอะไรอยู่ข้างในท่านบอกข้างในมันคือน้ำเปล่า เป็นน้ำเปล่าสำหรับใช้ในภารกิจการฝึกทบทวนหมวดเรือศรชลภาคหนึ่งซึ่ง สิบถึงสิบสาม มิถุนายนเนี่ยเขาต้องมีภารกิจนี้นะครับจึงมีความจำเป็นต้องเติมน้ำสำหรับใช้ในภารกิจบนเรือเนี่ยนะครับ
อืม
เช่นทำความสะอาดอะไรต่างๆเพราะฉะนั้น ท่านบิ๊กเต่ายืนยันนะครับว่ารถกระบะคันนี้เป็นของเจ้าหน้าที่เองฮะไม่ได้เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์เรือของกลางสามลำหายไปและจากการตรวจสอบน้ำมันของกลางในเรือยังอยู่นะครับ
ภาพที่ปรากฏตามหน้าข่าวเนี่ยผมผมคิดว่าก็เดี๋ยวมีประเด็นที่ต้องถามก็เลย ไปเอาวิดีโอทั้งหมดมาแล้วก็ ไปสอบผู้เกี่ยวข้องแล้วก็ทั้งหมดมาเนี่ยปรากฏว่า วันที่สิบเนี่ยเป็นรถ ที่ใช้ในการขนน้ำในการฝึกร่วมกับศรชล ในวันที่สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามเนี่ยนะครับแล้วก็มีรายละเอียดตามนั้นนะครับว่าไปจอดที่ไหนอะไรยังไงนะครับเรียบร้อยนะครับ เรือเรือเรือเนี่ยเรามีความเชื่อว่า ตามที่เราเราสืบสวนเนี่ยน่าจะไปวันที่สิบเอ็ด ช่วงเวลาสองทุ่มสิบเอ็ดนาที เศษ นะครับ
พูดง่ายๆก็คือว่าน้ำมันเนี่ยมันไม่ได้ถูกนำออกมาตามข้อสังเกตอะน้ำมันมันก็อยู่ที่เรือของกลางแล้วเรือของกลางก็หายไปทั้งลำว่าอย่างนั้น